เมื่อเสือ2ตัวอยู่บนเวทีเดียวกันไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเปิดตัวมาครับนี่คือยอดแสนไกลแฟร์เทคนะครับผม นี่หนึ่งในยอดมวยนักชกชาวไทยนะครับ โดยที่วันนี้ครับมาเจอกับด้านของเข้มศิษย์สองพี่น้องครับโอเรียกว่ายอดฝีมือทั้งคู่ครับนักมวยไทยผู้ปราบนักมวยชาวต่างชาติมาทั้งคู่ครับวันนี้เป็นวันที่นักมวยไทยมาเจอกันเองครับคุณผู้ชมครับต้องดูว่ามันจะเป็นผันพรื้พี่น้องเฮ้ยจังหวะนี้ครับ แม่นี่เปิดตัวมาครับนี่คือด้านของยอดแสนไกลแฟร์เทคนะครับ หนึ่งในนักมวยไทยยอดฝีมือของเรานะครับปัจจุบันก็ยังชกอยู่ครับชื่อจริงครับก็คุณยอดธนงครับโพธิรัตน์นะครับ เป็นชาวเมื่อก่อนเป็นชาวอุดรธานีครับปัจจุบันอยู่หนองบัวลำพูนะฮะ นะครับ ยอดธนงโพธิรัตน์ครับยอดแสนไกลแฟร์เทคหรือยอดแสนไกลเพชรยินดีหรือยอดแสนไกล IWE แฟร์เทคหรือยอดแสนไกลศิษย์ครูออนครับ นี่ครับ โดยที่มา เจอกับด้านของเข้มศิษย์สองพี่น้องครับยอดแสนไกลนี่ดีกรีแชมป์ไลออนไฟนะครับ2เส้นนะครับแชมป์ไทยไฟด้วยอีก2เส้นนะครับแชมป์สภามวยไทยโลกอีก1 2 3เส้นนะครับ4เส้นด้วยนะครับแชมป์โตโยต้ามาราธอนครับมวยรอบโตโยต้ามาราธอนครับแชมป์สปอร์ตแอคคอร์ดคอมแบทเกมครับแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับแชมป์รายการซูเปอร์เอครับแชมป์ KO World Series แชมป์สภามวยโลกมวยไทยครับ แชมป์มวยสากลก็เคยได้มาแล้วครับแล้วก็แชมป์ลุมพินีครับ1 2 3อีก3เส้นครับนี่ครับเปิดตัวมาครับ นี่คือด้านของเข้มศิษย์สองพี่น้องนะครับ เอาละครับดูท่าทางว่าจะร้อยอย่างแน่นอนนะผู้ชมเมื่อจังหวะนี้ครับ ทั้งคู่ครับเจอกันวันที่30ครับเดือนธันวาคมครับปี2012 2012ก็ปี2555นะครับเอา543บวกด้วยคศก็จะเป็นพศนะครับ2555ครับเข้มศิษย์สองพี่น้องคนนี้ครับ ชื่อจริงก็คุณสุรศักดิ์ปักโคทกังครับผม ก็เป็นชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่เปรียบเทียบครับ ก็71กิโลกรัมเท่ากันครับ ทางด้านของเข้มศิษย์สองพี่น้องครับก็เคยได้แชมป์ของมวยรอบโตโยต้ามาราธอนเช่นเดียวกันครับแชมป์สภามวยโลกมวยไทยครับ แชมป์ไทยไฟก็ได้มาแล้วครับแชมป์อิซูซุคัพก็ได้มาแล้วครับแชมป์ลานอตอีเดสนะครับแชมป์ Explosion Fight Night ครับแชมป์มวยไทย Association ครับแชมป์สภามวยไทยโลก2สมัยครับแชมป์ราชดำเนินนะครับแชมป์มวยสากลก็เคยได้มาแล้วเช่นเดียวกันครับโอ้ดีกรีไม่ธรรมดาทั้งคู่นะครับ ไฟล่าสุดของเข้มศิษย์สองพี่น้องนี่เมื่อปี 2560 นะครับ 2560 ก็นานมาแล้วครับ แต่ในขณะที่ ทางด้านของคุณยอดแสนไกลยังชกอยู่นะครับคุณยอดแสนไกลยังชกอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าไฟนี้มันจะเป็นผันพืชพี่น้องเฮ้อจังหวะนี้นั้น มันจะเป็นอย่างไรนะครับผู้ชมครับ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับทั้งคู่นะฮะเจอกันวันที่ 30 เดือนธันวาคมครับบอกไปแล้วครับปี 2555 นะครับ ในรายการมวยไทยคอมแบทมาเนียพัทยาครับที่พัทยานะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องเฮ้อจังหวะนี้นั้นนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับ อันนี้ช่วงไหว้ครูผมขอไม่ข้ามแล้วกันนะครับ ผมขอไม่ข้ามแล้วกันนะครับเพราะว่า ไม่ง่ายนักที่จะได้เห็นการไหว้ครูของนักมวยไทยยอดฝีมือทั้งสองท่านบนเวทีเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้ มาแล้ว เข้มครับในน่าจะมุมน้ำเงินนะครับ แหมช่างภาพนี่นอนถ่ายครับ อะไรเดี๋ยวดูมุมอีกทีนะฮะ ทางด้านของนี่ครับ ยอดแสนไกลครับนวมสีน้ำเงินครับเข้มนวมสีขาวครับ จังหวะนี้ เข้มกางเกงดำครับยอดแสนไกลกางเกงสีน้ำเงินครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมพี่น้องเออนะ จังหวะนี้พี่น้องเออพี่บ่าวเออพี่น้องเออพี่สาวเออนะครับ กดไลค์กดแชร์กันอย่าลืมกดติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ในช่องพากย์มวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับแล้วก็แปลให้ฟังเป็นเอกลักษณ์ของช่องนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของช่องนี้ครับ Coach Cheir TV ครับในช่องทางของ YouTube ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงพริกมะนาวต้มยำนะครับ ในช่องทางของ Facebook กด Follow กดติดตามครับ คุณผู้ชมครับ มีช่องทาง TikTok ด้วยนะครับ TikTok ก็ Coach Cheir TV เลยครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านของท่านยอดแสนไกลแฟร์เทคครับไฟล่าสุดก็คือไฟเมื่อวันที่ 16 เดือนธันวาปี 2567 นะครับ ที่รายการคุณหลุนไฟแอนด์ซีซาด้า FC ครับ จัดขึ้นที่ประเทศไหนผมไม่ขอบอกแล้วกันนะฮะ นะครับไม่พูดดีกว่าครับหลายท่านรู้อยู่แล้วแต่ผมไม่พูดดีกว่าครับพูดแล้วชื่อประเทศมันกระดากปากครับ เอามาดูดีกว่าครับผมจังหวะนี้ ว่านี่ไฟประวัติศาสตร์ครับ ว่านักมวยยอดฝีมือ สองคนมาเจอบนเวทีเดียวกันครับเสือ2ตัวในถ้ำเดียวกันครับ จะต้องมีใครสักคนที่ต้องพ่ายไปอย่างแน่นอนครับ หลายท่านที่ดูแล้วที่เคยดูไฟนี้แล้วก็มาดูกันอีกครั้งนะครับใครที่ไม่เคยดูก็มาดูด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเคยดูเลยนะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับเพราะว่า เพิ่งเจอครับ นะครับหาเจอนะฮะ มวยไทยคอมแบทมาเนียครับใช้ ถ่ายทอดสดโดยรายการยกข่าวนะครับ ยกที่หนึ่งครับ เป็นด้านของเข้มอยู่มุมแดงครับ มุมแดงนวมขาวครับกางเกงดำครับ ยอดแสนไกลครับ มุมน้ำเงินนวมน้ำเงินกางเกงน้ำเงินครับถีบซ้ายเปิดมาครับเทพซ้ายซ้ายน่านออกซ้ายน่านเข้มหมดเลยเดียว แม่กาซ้ายเจอกัดขวาได้เสียครับซ้ายขวาได้เสียเลยแบบนี้ครับ โอ้ มีแววว่ามีนับมีน็อกอย่างแน่นอนครับแข้งขวาครับเตะขาครับทางด้านของเข้ม ยอดแสนไกลมัดซ้ายตรงครับถีบมาครับเข้มผมจังหวะนี้ เก็บเดินเข้ามาครับแข้งขวาจ่อมาขวาจ่อคืนครับ ไม่มีใครยอมใครแล้วครับ หมัดขวาครับทางด้านของ ยอดแสนไกลครับทีมมาครับทางด้านของเข้ม ยับเดินเข้าห้ามานะ มาแค่ตาหนองบ้านะ แค่เลยครับแข้งขวาเจอหมัดซ้ายคืนครับ หมุนออกมาดีกว่าครับ ยับขวาครับทางด้านของ ยอดแสนไกลแข้งขวาเข้มซัดมาครับพ่างเขาให้มาเดียว แคบเดินเข้าไปชิดเลยครับแข้งขวาครับ แม่เรียกว่าอยู่ในระยะที่ออกอาวุธก็โดนครับอยู่ที่ว่าจะออกหรือเปล่าเท่านั้นครับแข้งมาครับ หมัดขวาครับยอดแสนไกลครับถีบซ้ายครับทางด้านของเข้ม แม่เหมือนเน้นกันคนละอย่างเลยนะครับ ทางด้านของเข้มเปิดมาก็เน้นด้วยการใช้แข้งนะครับ ยอดแสนไกลนี่เน้นใช้หมัดกับแข้งขวาครับ หมัดกับแข้งก็แรงทั้งคู่ครับผมจังหวะนี้ ซ้ายไม่โดนครับเจอขวาลงโทษขึ้นไปกับพ่างเข้าไปแม่เตะลงกันหมดเตะลงหมดเตะเดียวเลยโทษพ่างเข้าไปเลยนะ ลงนี่แปลว่าพลาดแปลว่าลงนะครับ ขอแข้งขวาครับ ติดบังครับทางด้านของเข้ม เก็บเดินหาครับหมัดขวาซ้ายอัปคัดขวาครับ โอ้ออกหมัดที่ได้แรงอกครับได้แรงอก จังหวะนี้นะแข้งซ้ายลำตัวขวาคืนมาครับเตะขาครับ เก็บเดินขาครับ1-2เอามีศอกดักครับด้านของเข้มเมื่อสักครู่นะครับ ระวังครับเหลาๆไม่ได้นะครับ หนักแรงแบบนี้เหลาๆนี่ล้มยาวทั้งยืนอย่างแน่นอนครับ คำไว้ก่อนครับทีบซ้ายครับ ทางด้านของเข้มมัดซ้ายเข้มครับแทแข้งซ้ายอีกทีก็พ่างเขาไฮนะชัดไปพ่างมาเลยเดียว นะหมัดขวาครับอัปคัดขวาเข่าซ้ายแทงแหลมเพียบครับแหมเข่าซ้ายแหลมเพียบเสียบไส้เสียบพุงครับหมัดซ้ายตรงครับหมัดขวาครับด้านของยอดแสนไกลถีบซ้ายมาเข้มจังหวะนี้ หมัดขวาครับออกด้วยแข้งขวา ซ้ายไปซ้ายคืนครับ แลกอาวุธกันคนละหมัดต่อหมัดแข้งต่อแข้งครับหมัดขวาครับจิ้มไปครับยอดแสนไกลจิ้มขวา เข้มก็ตั้งรับจับทางครับแข้งซ้ายมาบังไว้ได้ครับ ครับเดินเข้าหาที่ขวาครับทางของ เข้ม ยอดแสนไกลเดินชิดเดินติดเข้ามาครับ ขู่ไว้ก่อนครับเข้มครับ เก็บเดินเข้าหาครับ1-2ครับ ระวังครับมีศอกนะครับ <laughs> มวยไทยไก่เดือยโดนเรื่อยๆก็ตั้งคุ้มได้เหมือนกันครับ ซ้ายไม่โดนนะเจอขวาลงโทษขึ้นไปครับแหมเตะลงครับเตะลงก็โดนเตะ ลงโทษนะครับ หมดยกที่หนึ่งครับเป็นยกที่หนึ่งแล้วนะ หมดยกที่หนึ่งแล้วครับ จังหวะนี้ ก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ มีสาวถือป้ายไหมครับ ไม่มีครับ ไม่มีสาวถือป้ายก็ข้ามได้เลยครับ รออะไรครับ แหม ข้ามช่วงพักยกครับถ้าพักยกมีสาวถือป้ายแล้วไม่ต้องข้ามครับแต่ถ้าไม่มีก็ข้ามดีกว่าครับ และก็ต่อพี่น้องเอ้ยพี่บ่าวเอ้ยจังหวะนี้ครับยกเทียซ่องครับ แข้งซ้ายชัดเข้าไปพางหนึ่งบอกแต่เดียว เตะเข้าไปผางครับเมื่อสักครู่ครับแข้งขวามาครับ ทางของเข้มจังหวะนี้ ขวามาเจอซ้ายครับประสานแข้งกันเข้าไว้แข้งขวาซัดเข้าไปผางหนึ่งซ้ายเตะเข้ามาครับฉัดเข้าให้แข้งขวาฉัดเข้าไปครับ จังหวะนี้ แข้งขวาลูกนี้แหมล้องครับล้องคือไม่โดนคือพลาดคือหลงนะครับ แข้งขวาครับติดบัง ขยับเดินมาครับหมัดขวาซ้ายครับศอกซ้ายครับเข่าซ้ายครับท่านของ แม่ยอดแสนไกลขวางหน้าหักคอไอ้เท่งครับหักคอไอ้เท่งนะ อย่างมาครับหมัดขวาครับท่านของเข้ม ซ้ายเจอแข้งคืนครับหมัดแรกแข้ง แล้วครับดูท่าทางว่าจะเริ่มร้อยครับคุณผู้ชมครับ ร้อยหนัดอย่างแน่นอนครับร้อยหนัดผัดเผ็ดสตอครับถีบซ้ายครับท่านของเข้มจังหวะนี้ หมัดขวาครับหมัดขวาตามด้วยเข่าซ้ายครับยอดแสนไกลขวางหน้าหักคอไอ้เท่งครับหักคอไอ้เท่งนะโอ้โหคอบิดครับคอบิดโอ้กรรมการหยุดก่อนหยุดก่อนออกมาแย่ก่อนแน่เดี๋ยวไอ้เท่งคอหักแน่พอเดี๋ยว นะ เดินเข้ามาครับชมจังหวะนี้ แข้งซ้ายมาเจอขวาโต้คืนครับ แหลกข้างไว้หมัดขวาครับผม ล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกแน่นเต้นดึบผมจังหวะนี้ แหมล็อกอยู่ล็อกติดครับ กรรมการแยงมาแยงมาน้องเบ้าแยงมาแยงมาตา ทีขวาครับท่านของเข้มผม แคบเดินหาครับแข้งขวาครับเจอหมัดขวาขึ้นไปหมัดขวาอีกทีครับท่านของ ยอดแสนไกล หมัดขวาตามด้วยโขซ้ายแทงแหลมเพียบครับโอ้โหถูกใจเซียนครับถูกใจเซียนแหม่เซียนยกมือเลยครับ จังหวะนี้ครับ จับเดินขวาเข้าซ้ายแทงแหลมเพียบครับ อ้าวเสียบไส้เสียบพุงให้มันทะลุครับทีมาครับเข้าซ้ายอีกแล้วครับแหม่ เรียกว่าจัดเต็มที่ครับท่านของยอดแสนไกลครับจัดให้พังซัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บุกให้มันพังกันไปข้างผมจังหวะนี้แข้งซ้ายครับยอดแสนไกล คำไปก่อนครับคำไปก่อน1-2ครับยอดแสนไกลครับเข้าซ้าย จังหวะนี้ เข้มครับแข้งขวาครับเตะเข้าที่ลำตัวชัดเข้าไปที่ลำตัวเข้มบ่เดียวแข้งซ้ายชัดเข้าไปพางนั่นนะ มาเดินเข้าห้างแข้งขวาเตะมาเหมือนกันครับ จังหวะนี้ มัดขวาแหม่คล่อมไปหน่อยครับ ซ้ายครับแม่มันเฉียดมันฉิวฮะ มันหลุดไปหมดครับทีมาครับเจอแข้งคืนครับ เก็บเดินหาครับ จังหวะนี้ครับมัดขวามาไม่โดนครับ หมัดซ้ายครับเข่าซ้ายครับท่านของยอดแสนไกลครับเข่าซ้ายยอดแสนไกลครับผมจังหวะนี้ หมดยกเทซ่อครับหมดยกที่2ครับสำหรับท่านที่สงสัยว่าโค้ชเชใช้ไมค์อะไรโค้ชเชใช้ไมค์ของโบย่านะครับ โค้ชเชใช้ไมค์ของโบย่าลิงนะครับ โบย่าลิงครับโบย่าลิงนะครับเสียงดีไหมครับ โอเคครับข้ามครับข้ามข้ามข้าม ไม่มีสาวถือป้ายก็ข้ามเลยครับ มาดูมาแลมาชมกันครับพี่น้อง มาแลมาชมกันต่อจังหวะนี้ มาดูกันต่อว่าจะเป็นพันปรือครับ อย่าลืมนะถ้าเกิดสนใจไมค์ครับ โบย่าลิงครับโคเชใช้โบย่าลิงครับ สะดวกใช้ครับเสียบปุ๊บก็ไอ้นี้ได้เลยนะฮะ เอาละครับแลกกันต่อพี่น้องเพิ่มมาแลกกันต่อครับออกหมัดไปครับ หมัดแรกแข้งครับผม แลกกันเข้าไว้ หมัดขวาครับเจอแข้งขวาขึ้นมา แขบเดินหาครับแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ ศอกไม่ถึงครับท่านของเข้มเจอหมัดท่านของอัปเปอร์คัตหมัดขวาอีกทีครับ แม่ยอดแสนไกลหมัดขวาเข้มแข้งขวาเข้ม ยอดแสนไกลเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไว้ครับ เดินติดครับแข้งไม่โดนครับจังหวะนี้กันไว้ก่อน อย่างไรอย่างไรตีเข่าซ้ายได้หนึ่งทีตีได้สองทีครับ จังหวะนี้ขวางหน้าหักคอยเทงครับหักคอหักคอยเทงนะ แข้งขวามาเข้มชัดเข้ามาที่ลำตัวมาเดียวแข้งซ้ายเปี้ยเข้าไปนะ มาว่าพลือว่าพลือพี่บ้าว่าพลือ ว่าอย่างไรครับ แม่พี่เลี้ยงนี่ก็เชียร์สลุนเลยครับพี่เลี้ยงเข่าขวาครับเข้มจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับมัดขวายอดแสนไกลครับ จังหวะนี้กอดไว้ก่อนครับเข่าขวาเข้มกอดรัดกอดเวียนสอดแขนเข้าไปครับไหล่แขน หาจังหวะตีเข่าตีมาก็ตีคืนครับกรรมการเขย่าเชือกเขย่าเขย่าแม่ จังหวะนี้เข่าซ้ายครับเจอศอกขวายอดแสนไกลขวางหน้าหักคอยเท่งครับเข่าซ้ายแม่ไม่ถึงขวางหน้าไว้ขวางไว้ขวางไว้ว่าพลือว่าพลือตีเข้าไปไอ้กรรมการ แม่แยกมาแยกมาเอาว่าทำได้ไม่ได้ก็แยกมานะ อย่าเหลาๆแล้วกันครับเหลาๆนี่มีล้มยาวอย่างแน่นอนครับ แม่ร้อยหนัดจัดแบบนอนสต็อปไปเลยครับ ลูกหนักลูกแรงทั้งนั้นครับผมจังหวะนี้เข้ามาครับท่านของเข้มครับผางเขาให้ 1-2 ครับยอดแสนไกล มัดขวายอดแสนไกลเข้าซ้ายยอดแสนไกล มัดขวายอดแสนไกล เก็บเดินเข้าหาครับเข้มว่าอย่างไรเข้มว่าพลือครับเจออัดลำตัวจากยอดแสนไกลครับหลบสวยเมื่อสักครู่อัดลำตัวยอดแสนไกลเข้าซ้ายยอดแสนไกลครับ แข้งขวาจากเข้มครับแหมเหมือนยอดแสนไกลจะมีอาการพลือโชกครับยอดแสนไกลโดนท้องแล้วมีอาการพลือโชกครับเข่าซ้ายครับอ๋อไม่ใช่ครับเข้มมีอาการพลือโชกครับแม่ยอดแสนไกลตีเข่าใส่เข้มมีเอาเจอศอกขวาครับจังหวะนี้ มาครับไหล่แขนไหล่แขนเข่ามาครับเข้มเข่าซ้ายยอดแสนไกล ศอกมาไม่โดนครับกันไม่ได้ครับหมัดอันตัวจากยอดแสนไกลครับแม่นวดท้องนะครับนวดท้องไปเรื่อยๆครับเข้มโดนท้องแล้วเริ่มมีอาการครับเข่าซ้ายครับ ทางด้านของศอกซ้ายมาครับแหมพยักหน้าเลยครับยอดแสนไกลบอกเอาเลยน้องบ้าเอาเลยมาเอาเลยตามาหมัดขวาครับแหมมีอาการพือโชอีกแล้วครับโดนท้องแล้วมีการพือโชครับทางด้านของเข้มนะครับยอดแสนไกลอัดท้องครับผมจังหวะนี้อัดท้องเข้าไปครับเสียบไส้เอาเจอศอกซ้ายครับโอ้ลงไปหน้าขมำความตรงครับขวิดตรงหน้าขมำคำตรงครับตั้งคุ้มเรียบร้อยกรรมการโบกมือบายบายแยกย้ายเซียนสลายตัวครับเซียนถึงกับอ้าปากค้างครับ โอ้นี่ครับเรียบร้อยครับชนะน็อกเลยครับศอกซ้ายครับ ศอกซ้ายงัดครับงัดถังงัดถังงัดถังงัดเลยทีเดียวผมจังหวะนี้ โอ้โหสุดยอดแมงแป้ครับสุดยอดแมงแป้ อายาลังกาครับอายาลังกา นี่ครับเราดูกล้ามเนื้อของยอดแสนไกลครับ กล้ามเนื้อณตอนนั้นครับโอ้โหดูครับกล้ามหลังครับ บ่งบอกถึงร่างกายที่ฟิตเปรี๊ยะมากครับ เสือ2ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันกลายเป็นเสือยอดแสนไกลครับที่สามารถขย่ำเสือเข้มลงไปได้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ชนะขาดด้วยนะครับไม่ต้องพึ่งใบคะแนนครับชนะน็อกเลยครับ technical knockout ครับด้วยศอกซ้ายครับ แสดงความดีกับยอดแสนไกลครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องทาง TikTok กดหัวใจนะครับช่องทาง TikTok กดหัวใจครับกดบันทึกกดแชร์นะครับช่องทาง YouTube ครับกดไลค์กดแชร์ครับคอมเมนต์เข้ามาได้ครับช่องทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เช่นเดียวกันครับในช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ครับใส่หอมแดงพริกมะนาวต้มยำนะครับในช่องทาง TikTok อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับช่องทาง Facebook ก็กด Follow กดติดตามครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับโอ้แยกย้ายเลยครับแยกย้ายสลายตัวของแท้ครับ <laughs> ผู้ชมแยกย้ายสลายตัวของแท้ครับนี่ครับ ยอดแสนไกลไฟเทคครับ เสือร้ายนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เย่ โอ้ดูกล้ามแกครับ